จะร้อนหรือเย็นหรือหนาวเราก็ต้องทำงานของเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราก็มีนี่เลย Honda Zoomer-X นะครับ คันนี้มีปัญหาก็คือ สตาร์ทติดยาก บางทีไม่ติดเลย แต่ลูกค้าบอกว่า สตาร์ท ทีแรกก็ติดนะ ก็ทิ้งไว้กี่วันอะแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับ ก็เอามาปัญหามันผมมาสตาร์ทละ ก็ ช่างก็มีเทคนิคหน่อยสตาร์ทติดนะครับ ทำจนสตาร์ทติดแล้วแต่ว่ามันติดยาก ติดยากแล้ว บิดวูบนะครับ บิดคันเร่งไม่ได้มันวูบนะ เดี๋ยวเราเดินมาดูกันเลย ว่าอาการตรงเนี้ยมันเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทกันดูเลยนะครับว่าที่มันสตาร์ทติด แล้วมันวูบอาการเป็นยังไงนะครับ เปิดกุญแจเลย ลองสตาร์ทดู เนี่ยสตาร์ทติดนะครับ เดินเบานะจะดับจะดับแหล่ไม่ดับแหล่นะ บิดคันเร่งเรียบร้อยปึ๊กเลยสตาร์ทใหม่ สตาร์ทติดครับ บิดคันเร่งบิดไม่ได้วูบดับเลยครับ เลี้ยงคันเร่งหน่อย ไม่อยู่อีก นะครับบิดปึ๊กดับนี่แหละ นี่คืออาการ ที่เป็นปัญหาตอนนี้เลยนะครับ ถ้าลักษณะ อาการคล้ายๆแบบนี้จากประสบการณ์เนาะเราก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเพราะตัวปั๊มหัวฉีด นะส่วนใหญ่ที่เป็นนะครับ ปั๊มหัวฉีดนะกำลังอ่อนนะครับ อาจจะแบบติดแต่ว่าตัวแรงดันไม่ถึงนะครับ แล้วก็ ทำให้มันสตาร์ท ติดบ้างติดได้แต่บิดไม่ได้มันวูบดับนะครับ หรือไม่ก็หัวฉีดตันก็เป็นนะ อาการแบบนี้คล้ายกันเลยระหว่างปั๊มหัวฉีดกับหัวฉีดนะครับ ผมก็ถอดเช็คหัวฉีดแล้วนะลักษณะฉีดติดแบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมัน หัวฉีดก็ใช้ได้อยู่เช็คแล้วนะครับ เราจะเช็คแรงดันปั๊มหัวฉีดนะทีนี้รถรุ่นเนี้ย บอกก่อนก็คือ ตัวปั๊มหัวฉีดนะครับ มันอยู่ตรงนี้ ตรงพื้นเหยียบเราอยู่ด้านล่างใช่ไหมมันจะมีไอ้พื้นเหยียบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมถอดออกไปแล้วนะ ปกติเราจะรู้ว่ามันตัวนี้เป็นพื้นเหยียบ การเปลี่ยนปั๊มหัวฉีดรุ่นนี้ มันเปลี่ยนยาก เพราะช่างส่วนใหญ่การที่เปลี่ยนรถรุ่นนี้โอ้โหแบบถอดเยอะนะพูดง่ายๆถอดเยอะมันต้องใช้เวลาทำเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราเช็คไม่ดีนะการถอดออกมาปุ๊บถ้ามันไม่ใช่ หรือมารื้อออกแล้วเรามาเปลี่ยนแล้วมันไม่หายเนี่ยมันเสียเวลานะครับฉะนั้นการเช็ควิธีการที่จะทำให้เรารู้ว่า ปั๊มเนี่ยมันมีปัญหาที่ปั๊มหัวฉีดจริงหรือเปล่า เราก็ต้องมีเครื่องมือมาช่วยนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัววัดแรงดันปั๊มหัวฉีดนะครับ มันจะทำให้เราเช็คได้ง่ายขึ้นว่าปั๊มเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า แรงดันมันตกจริงไหมนะ มันอ่อนจริงไหมโอเค เราก็ ก่อนที่เราจะถอดใช่ไหม เราก็ถอดตัวนี้ก่อนเลยนะครับเปิดเบาะนี่ผมถอดไว้แล้วเนี่ย เรายังไม่ได้ถอดตรงนี้นะไม่ได้ถอดไอ้ตัวปั๊มใช่ไหมไม่ได้ถอดยังไม่ถอดพื้นเหยียบนะครับคราวนี้ผมจะเปลี่ยนผมก็เลยถอดออกไว้ก่อนนะแต่บอกวิธีทางลัดนะ ในการเช็คนะครับเราถอดตรงนี้ก่อนอันดับแรกถอดฝาครอบตัวนี้น็อตไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็ถอดฝาครอบตัวนี้ออก ใช่ไหม เราก็จะเห็นตัว หัวฉีดตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือหัวฉีดอยู่นี่นะ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าหัวฉีดอยู่ในนี้อันนี้หัวฉีดตัวนี้คือปั๊มหัวฉีดนะครับ บางคนคิดรวมกันเลยอันนี้หัวฉีดหัวฉีดอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องแยกกันระหว่างหัวฉีดกับปั๊มหัวฉีดนะครับอันเนี้ย หัวฉีดเนี่ยผมเช็คแล้วว่าฉีดน้ำมันได้ปกตินะครับแต่คราวนี้เราจะเช็คว่าแรงดันปั๊มเนี่ย มันใช้ได้ปกติหรือเปล่ามันอ่อนหรือเปล่าเนี่ย ก็ถ้าเราถอดตัวปั๊มมันถอดยาก นะเราก็เช็คด้านบนเลยเนี่ยมันจะง่ายนะครับใช้หลักการแบบนี้ เดี๋ยวผมจิ้มตัวนี้ออกนะ รุ่นนี้มันจะเป็นแบบตัวล็อกแบบนี้นะครับ ใช้ไขควง ตัวนี้เป็นตัวล็อกเห็นไหมเราขยับปุ๊บดันขึ้นมาหน่อย ตัวนี้เป็นตัวล็อก สายแรงดันปั๊ม ปุ๊บเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็เอา ตัววัดแรงดันปั๊มเราเสียบเข้าไป นะ เข้าไป ปึ๊บ เฮ้ยเราก็เปิดกุญแจได้เลยนะครับเช็คแรงดันปั๊มได้เลยว่ามันได้ตามค่ามาตรฐานที่กำลังมันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า นะเนี่ยเปิดปุ๊บ ดู มันไม่ขึ้นเลย มันไม่ขึ้นเลยนะแต่เวลาสตาร์ทติด เนี่ยถ้าเราสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทติดมันขึ้นมาอยู่นะ ขึ้นมาไม่ถึง1บาร์นะครับขึ้นมานิดเดียว ปกตินะครับถ้าแรงดันปกติที่ผมว่าถ้ามันสตาร์ทติดเนาะ มันจะต้องขึ้นสูงกว่านี้นะประมาณสัก2บาร์อะไรเงี้ยสตาร์ทติดแล้วก็วูบแล้วนะ2บาร์แต่คันนี้มันขึ้นเท่านี้นิดเดียวไม่ถึง1บาร์เลยปกติมันไม่น่าติดนะแต่นี่ติดเดินเบาได้อีกต่างหากเนาะ แต่ละรุ่นแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันจริงๆนะครับสรุปแล้วเนี่ยเมื่อเราเช็คแรงดันเรียบร้อยเนาะเราก็รู้แล้วว่า ปัญหาของ คันนี้เลยก็คือปั๊มหัวฉีดแรงดันต่ำนะครับแรงดันตกเยอะนะครับก็ ต้องเปลี่ยนตัวปั๊มหัวฉีดนะครับ นะนี่การเปลี่ยนผมก็บอกลูกค้าไปแล้วว่า รุ่นนี้ มันจะมีตัวที่เป็นปั๊มนะครับเป็นปั๊มแท้กับปั๊มธรรมดาใช่ไหมแล้วก็มีตัว แยกเป็นมอเตอร์ปั๊มด้วย ตัวมอเตอร์จะถูกกว่าแยกเป็นมอเตอร์ เป็นของธรรมดานะแยกเป็นมอเตอร์นะครับแต่ว่า ลูกค้าว่า เอาของแท้เลยดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายครั้งแล้วก็ได้ใช้ได้นานๆหลายปี ขอเป็นของแท้เลยนะครับของแท้มันก็จะมาแบบนี้นะครับเป็นชุด ของธรรมดาก็มาเป็นชุดนะ แต่เดี๋ยวนี้มันมีตัวที่เป็นมอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์แยกนะ มอเตอร์ด้านใน มอเตอร์ด้านในนี่แยกขาย ถ้าเป็นพวกธรรมดามีขายนะครับ แยกพวกมอเตอร์ก็ได้ ราคาไม่แพง แต่คุณภาพก็ตามราคาเนาะ ทีนี้แต่ลูกค้าคนนี้บอกเอาของแท้ โอเค เดี๋ยวทำการเปลี่ยนปั๊มหัวฉีดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อเราเปลี่ยนปั๊มหัวฉีดไปแล้วเนี่ย รถจะสตาร์ทติดง่ายไหม เดินเบาปกติไหม แล้วบิดปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ เมื่อเราประกอบชุดปั๊มนะครับ เปลี่ยนปั๊มใหม่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาลองสตาร์ทกันเลยนะ คราวนี้การที่เราจะสตาร์ทนะครับ เราก็เปิดไล่อากาศก่อน พูดง่ายๆคือปั๊มน้ำมันนะ ปั๊มหัวฉีดเนาะ ตัวเนี้ยเปิดไล่น้ำมันให้มันดันขึ้นมาที่สายแรงดันให้มันเต็มสายก่อน มันจะสตาร์ทติดง่ายนะครับ สัก 2-3 ครั้งนะ เปิดแล้วปิดสัก 2-3 ครั้ง เนี่ยเปิดเพื่อให้ไฟมันโชว์ฟีดนะน้ำมันจะปั๊มขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ปิด เพื่อไล่ระบบน้ำมันให้มันเต็มระบบก่อนนะครับ ครั้ง 2 ครั้งแล้วเนาะ ต่อไปก็ครั้งที่3เนี่ย แล้วก็ปิด แล้วเปิดอีกครั้ง เดี๋ยวสตาร์ทกันดูเลยนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่าเนี่ยนะ เปลี่ยนปั๊มเสร็จแล้วนะ บิดช่วยนิดนึง เพราะว่ารถมันระบบมันมีปัญหาอยู่แล้วเนาะเมื่อเราเปลี่ยนปั๊มแล้วระบบมันต้องดูอีกที ผ่อนคันเร่งเดินเบาสิ ใช้ได้แล้วนะครับเดินเบาดีนะ จากที่แรกนะปัญหาของเราก็คือว่าสตาร์ทปุ๊บติดเดินเบาได้ใช่ไหม แต่ว่าบิดคันเร่งเนี่ยมันวูบดับบิดไม่ได้เลยใช่ไหมครับอันเนี้ยเมื่อเราเปลี่ยนปั๊มใหม่เสร็จแล้ว สตาร์ทติดแล้วแล้วก็เดินเบาได้แล้วใช่ไหมแล้วเรามาลองบิดคันเร่งดูกันว่ามันจะวูบเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ดูนะ บิดดีเลยนะครับ ไม่มีดับนะครับ เมื่อเราบิดนะครับแล้วเบิ้ลคันเร่งนะเมื่อกี้ได้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาแล้วบิดได้ปกติและเดินเบาได้ปกตินะครับก็ แสดงว่าปัญหามันคือที่ปั๊มหัวฉีด มีปัญหาแล้วกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเราลองเพื่อความมั่นใจนะครับเดี๋ยวดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทดูใหม่อีกทีแล้วกันเนาะ ดับเครื่องนะครับ เช็ครายละเอียดอีกทีว่าสตาร์ทติดปกติป่ะ สตาร์ทติดง่ายละทีเนี้ย นะ เดินเบาได้ปกตินะครับเบิ้ลคันเร่งดูอีกที ไม่วูบแล้วนะครับ สำหรับ อาการของ Zoomer-X นะครับที่สตาร์ทไม่ติด นะ เราก็ได้รู้แล้วว่า ปัญหาของคันนี้ก็คือตัวปั๊มหัวฉีดนั่นเองนะครับ มีปัญหาที่ว่าปั๊มแรงดันต่ำนะครับแล้วก็มีสนิมใช่ไหมเข้าไปในถังด้วยนะครับ ทีนี้ก็พอเปลี่ยนปั๊มก็สตาร์ทติด ขี่ได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะประกอบส่งงานลูกค้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ความรู้นะครับกับการ มีปัญหารถรุ่นนี้ Zoomer-X สตาร์ทไม่ติดนะครับเอาไว้ไปปรับใช้กับรถของตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ